เราจะมาแปรรูปให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้ จากแบบนี้นะคะพี่ๆจากแบบนี้นะคะ ให้มาเป็นแบบนี้นะคะนี่ ให้มาเป็นแบบนี้นะคะ ชัดๆเลย อันดับแรกนะคะ นี่นะคะ เราจะมีเศษขนมปังเราเททิ้งออกให้หมดนะเททิ้งออกหมดไม่ต้องล้างนะคะ แล้วก็พับพับครึ่ง แล้วก็พับครึ่ง นี่ ให้มันได้อย่างนี้นะคะ ตามรอยเลยค่ะพี่ๆตามรอยเราจะตัดรอยนี้นะคะ นี่ มีสองลายนะเราจะตัดลายที่สองนะคะ ตัดเลยนะคะ ตัดเลยค่ะ พอกางออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะเสมอกันสวยงามมาก แล้วก็พับค่ะ พับ ลายข้างหลังจะสั้นกว่าลายข้างหน้าพี่ๆดูเวลาเราพับนี่ พับครึ่ง แล้วเราก็พับครึ่ง ให้ได้ครึ่งเลยนะให้ได้ครึ่งเลยมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะมาตัดมุมนี้ แล้วเราจะตัดให้ดู นี่นะคะ พอกางมา ได้แบบนี้เลยค่ะสวยงามเลยค่ะกรรไกรต้องคมนะคะ